มาเรียกแม่เหรอ เรียกไปไหน ฮะ ไม่ไปนะ ไปไป นี่เข้ามานี่ อ๋อ จะคลอดแล้ว อะไรลูก
อะไร
ฮะ
อ๋อให้ไปตรงนู้นเหรอ ใช่ไหมโอเคโอเค
ป้าไปดูสิ
ไหนไปตรงไหน
ไปไหนอะลูก
ไปตรงไหน
น้องจะคลอดนะคะ
ตรงไหน ตรงนี้ไหม
<laughs> ก็เลยมาเรียกพ่อกับแม่ ให้มาช่วย นี่ น้องจะรู้ว่า คลอดตรงไหน แต่ว่าอยากได้กำลังใจ ป้า